โมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิธาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ เพิ่งสวดมนต์เสร็จครับ ก็สวดที่นี่นะครับ วัดสักใหญ่นะครับ ก็นึกขึ้นได้ครับ ก็เลยอยากอัดคลิปกับพี่ต้องหน่อย ผมรู้สึกอย่างนี้นะพี่ต้อง ผมรู้สึกว่า บางคนที่รู้สึกว่า สวดจักรพรรดิแล้วยัง ไม่ได้ผลนะเนาะ ผมว่ามัน ส่วนหนึ่งเขาโลเลนะครับ ผมเห็นหลายคนเพื่อนใน Facebook หลายคนที่ ทำไปก็ท้อไปนะครับ ทำแล้วก็ อธิษฐานนู่นนี่แล้วยังไม่สมหวัง แล้วก็เลิกทำไป ผมก็เลยรู้สึกว่า จริงๆอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆคือต้องทำไม่เลิกอะเนาะ ใช่ไหมพี่ต้อง พี่ต้องมีความเห็นในเรื่องนี้ยังไงบ้าง เราก็ทำกันต่อเนื่องเนาะ มันไม่ได้สำคัญว่าเราทำแล้วจะเกิดผลอะไร มันสำคัญว่าเราทำจริงๆไหม ทำไม่เลิกไหม ทำอย่างต่อเนื่องไหม ซึ่ง ตลอดระยะเวลาที่เราทำกันมาเนาะ เราก็ทำไม่เลิกอ่ะ เราไม่ได้ ต้องรอคอยว่า อานิสงส์มัน ส่งผลอะไร แต่เราทำเพราะด้วยความมั่นใจว่าสิ่งที่เราทำมันเป็นสิ่งที่ดี สิ่งที่เราทำมันเป็นการที่ได้กับตัวเราเอง แล้วก็ได้กับผู้อื่น เหมือนวันนี้เราทำเราก็แผ่ให้กับภพภูมิทั้งหลาย เราก็ไม่ได้สงสัยว่า ภพภูมิมีไหมพี่ต้อง ไม่รู้ ไม่เห็น แต่ก็ให้
ไม่รู้ว่าเขาจะได้ไม่ได้เราก็ไม่รู้เราก็แผ่ไปก่อน
เราก็ไม่รู้ว่าเขาได้ไหม ไม่ใช่ว่าเราไม่รู้ เรามั่นใจว่าเราให้ไปเนาะ เราให้ไปก็จบ เขาได้ไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่เราก็เชื่อคำครูบาอาจารย์นะว่าสิ่งที่เราทำแบบนี้ มัน มันได้ แน่นอนเราได้กับตัวเรา แล้วเราก็ได้ให้ เขาจะรับไม่รับก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะ วันนี้ที่เราทำมาเราก็ให้ทุกคนมีส่วนในบุญนี้ด้วยเนาะ
ใช่ครับ
วันนี้เราทำอะไรกันบ้างไหนทวน
วันนี้
สักนิดหนึ่งไม่ต้อง
เรา ถวายสังฆทาน ที่ทั้งวัดเลยวัดสักใหญ่นี่เลย
ครับ
แล้วก็เป็นตัวแทนถวายอาหารกับหลวงพ่อสุโขทัยด้วย แล้วก็มาตรงนี้มาสวดมนต์ที่โบสถ์
วันนี้เราสวดอะไรกันบ้างพี่ต้อง
อิติปิโส อิติปิโส3จบแล้วก็คาถาเงินล้าน9จบแล้วก็นั่งสมาธิสักพักหนึ่ง
เราสวดคาถาเงินล้านตอนไหนเนาะ
แผ่เมตตา คาถาเงินล้านไม่ได้สวด
<laughs> เราสวดกันจักรวรรดิครับพี่ต้อง
จักรพรรดิใช่ใช่
สวดจักรพรรดิ9จบเนาะ
จักรพรรดิก็จะ
ก็ตั้งใจว่าสวดเป็นการสวดถวาย เป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา แล้วก็นั่งสมาธิกันต่อก็เมื่อกี้ก็นั่งสวดในใจก็ภาวนาในใจต่อ ภาวนาไปต่ออีกเล็กน้อยแล้วก็ ดูลมหายใจแล้วก็ พุทโธแล้วก็เชิญพระเข้าตัวเนาะบทสัพเพแล้วก็แผ่บุญเนาะก็ให้ทุกคนมีส่วนในบุญนี้ทั้งหมดเลยนะครับสาธุครับ